จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครพรหมพยศและละครพริกกับเกลือเป็นรายการต่อไปค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ สจิตตปริโยทปนัง หมั่นทำจิตของตนให้ผ่องใส
และสำหรับภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวพากันไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าท่ามกลางทะเลหมอก สัมผัสอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศานะคะ บนยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ สูงสุดแดนสยาม ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ